สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง วัน วัน ดอท เอเชีย มาติดตามเรื่องของอุตสาหกรรมอวกาศของไทยกันบ้าง ที่ล่าสุดไม่ได้เป็นแค่เรื่องแผนการที่เป็นไปไม่ได้สำหรับคนไทยนะครับ เพราะว่า มิวสเปซ ประกาศความสำเร็จในการระดมทุน เพื่อลงทุนในอุตสาหกรรมด้านอวกาศ พร้อมระบุว่าจะเริ่มสร้างยานอวกาศลำแรกของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมเตรียมเข้าประมูลโครงการอวกาศขององค์การนาซาอีก แปด โครงการในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ กรณีศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์อเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรือ อว ได้กล่าวถึงการเดินหน้าเรื่องการพัฒนาสร้างยานอวกาศไปโคจรรอบดวงจันทร์ภายใน เจ็ด ปี ซึ่งเป็นหนึ่งในแผนงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนทำให้คนไทยหลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นไปไม่ได้ และไล่ให้ไปจัดการเรื่องของถนนลูกรังให้หมดก่อน หนำซ้ำมีชาวต่างชาติบางส่วนที่ได้แสดงความเห็นในโซเชียล ในเชิงดูหมิ่นดูแคลนเย้ยหยัน และบอกให้ประเทศไทยเอาเงินไปแก้ปัญหาความยากจนให้หมดก่อนจะดีกว่าทำเรื่องนี้ แต่ว่าเรื่องนี้ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายวราวุธเย็นบำรุง กรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร มิวสเปซ คอร์ป ซึ่งเป็นบริษัทด้านดาวเทียมและเทคโนโลยีอวกาศภาคเอกชนกล่าวว่า จะสร้างโรงงานขนาดใหญ่เพื่อที่จะผลิตชิ้นส่วน และสร้างยานอวกาศลำแรกของประเทศไทย รวมถึงการผลิตชิ้นส่วนดาวเทียมและยานอวกาศสำหรับใช้ในประเทศ เพื่อการส่งออกด้านภารกิจด้านการสื่อสาร ระบบระบุตำแหน่งบนโลก ทดสอบหุ่นยนต์และระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติสำหรับยานพาหนะไร้คนขับบนดวงจันทร์ โดยจะนำเทคโนโลยี ห้าจี มาใช้ภายในโรงงาน รวมถึงจะเป็นพื้นที่สำหรับการพัฒนาเทคโนโลยี Space ไอ ดี ซี ซึ่งบริษัทมีแผนที่จะทำการทดสอบระบบ Space ไอ ดี ซี จำลองภายในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ โดยก่อนหน้านี้บริษัท มิวสเปซ ที่ก่อตั้งมาเพียง สาม ปี ได้ระดมทุนจากภาคเอกชนจากหลากหลายอุตสาหกรรมธุรกิจ เพื่อมาลงทุนในอุตสาหกรรมด้านอวกาศ ทางบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน กลุ่มดาวเคมีคอน เอส ซี จี เป็นต้น จนกระทั่งดันให้มูลค่าของบริษัทเพิ่มขึ้นสูงกว่า สามพัน ล้านบาท คาดว่าสาเหตุที่ทำให้ได้รับความสนใจ เนื่องจากการที่ภาครัฐผลักดันให้เกิดพรบกิจการอวกาศ และการสร้างกลไกเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน มีส่วนร่วมในการพัฒนากิจการอวกาศ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในอุตสาหกรรมเป้าหมาย New S-Curve ที่จะทำให้ประเทศไทยมีความสามารถในการลงทุน และมีบทบาทที่สำคัญต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมอวกาศ เพื่อสร้างมูลค่าให้แก่เศรษฐกิจไทย นายวราวุธกล่าวอีกว่า บริษัท มิวสเปซ ให้บริการ Space ไอ ดี ซี หรือ Space Internet Data Center เป็นการดำเนินโครงการที่เกิดจากความร่วมมือระหว่าง มิวสเปซ คอร์ป และบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการศูนย์กลางข้อมูลหรือ Data Center ที่อยู่นอกชั้นบรรยากาศของโลก นอกจากนี้ มิวสเปซ มีเป้าหมายที่จะสร้างสถานีเกตเวย์อีก สิบเอ็ด แห่ง เริ่มที่กรุงเทพมหานคร เพื่อรองรับการใช้งานของดาวเทียม วงโคจรต่ำ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต พร้อมกันนั้นระบุว่ากำลังเตรียมความพร้อมที่จะเข้าประมูลโครงการอวกาศขององค์การนาซาอีก แปด โครงการในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา มิวสเปซ มีความก้าวหน้ามากขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากการร่วมส่งโครงการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศทั้งสิ้น เจ็ด โครงการ สามารถผ่านการพิจารณาในรอบแรกได้สำเร็จ จึงคาดว่าในครั้งนี้มีความเป็นไปได้สูงมากที่ มิวสเปซ จะได้รับเลือกเข้าโครงการพัฒนา ประเทศไทยตั้งอยู่ในชัยภูมิที่ดี คนไทยก็มีทักษะที่ดีไม่แพ้ชาติใดในโลก ที่ผ่านมาก็ประจักษ์ชัดในเรื่องของความสามารถด้านอวกาศ ดังจะเห็นได้จากการที่คนไทยทำงานให้กับองค์การบริหารการบิน และอวกาศแห่งชาติ หรือองค์การนาซา เช่น ดอกเตอร์ก้องภพอยู่เย็น ดอกเตอร์อาจองค์จุมสาย และ ดอกเตอร์พีรวรรณวิวัฒนานนท์ โดยเฉพาะ ดอกเตอร์อาจองค์จุมสาย วิศวกรชาวไทย ผู้เคยเป็นลูกทีมจำลองแบบชิ้นส่วน ระบบลงจอดของยานอวกาศ ในบริษัทคู่สัญญาของมาร์ติน มาเลสตา ซึ่งปัจจุบันได้ควบรวมกิจการ กลายเป็นบริษัทล็อกฮีดมาร์ติน ซึ่งเป็นผู้สร้างยานอวกาศไวกิ้ง ให้กับองค์การนาซาของสหรัฐอเมริกา เพื่อนำไปใช้ในภารกิจสำรวจดาวอังคาร ดังนั้นเรื่องนี้จึงน่าจับตามอง และหากทำได้เชื่อว่าสายตาของต่างชาติต่อคนไทยโดยรวมจะเปลี่ยนไปครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจและกดแชร์ด้วยครับ